Good morning ค่ะท่านผู้ชม ดูชื่นชมนะคะ ดูหนูมิวนะ ดูหนูมิวนะคะเนี่ย อะไรกันนักกันหนาเนี่ย จะติดอะไรกันนักกันหนาเนี่ยนะ แล้วก็ทะเลาะกับเขาแต่ตี 3นะเขาไม่หลับไม่นอนนะกวนอยู่นี่แหละ นอนหนูมิวนอน จะจ้องอะไรกันนักกันหนา ดูเขานะทุกท่านนะ อยู่บนตัวนะ ย่าอบนะเนี่ยนะ นั่นนะ เจ้าชายก็นอนอยู่โน่นนะ หนูมิว เรานอนกันเถอะหนูมิว นอนที่นี่นอน เจ้าชายอย่าลงนะ ฉันไม่ลงแล้ว ฉันง่วงนะ ฉันง่วงนะ พวกหนูจะไปไหนกัน นอนต่อกันไหมหนูมิว เต็งก็อยู่นี่นะคะ ย่าอบก็อยู่นี่ ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันอะไรกันนักหนา ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลย ปวดหัวเวียนหัวนะ ไม่ต้องล้างหน้าแปรงฟัน ตื่นขึ้นมาแล้วก็เอาคลิปกันเลยนะทุกท่าน ผมว่าไม่ต้องหวีนะ ลงที่นอนเลยนะ สวัสดีเด้อนะคะ สวัสดีคุณจูคุณต้อมด้วยเด้อ ได้กินอะไร มันเช้าเกินไปนะ ทำเสียงดังนะ เด็กเขาก็จะไปทำงานด้วยเนาะ ถ่ายคลิปเอาก็ได้เนาะ โอ้โหฟูนะ สู้นะย่าอบนะ ยิ้มสู้นะตื่นแต่เช้าเลย นั่นกองผ้านะไม่อยากจะให้ดูกองผ้าที่เรายังไม่ซักนะ น้องมิวขึ้นมาเลยนะ ก็จะออกข้างนอกนะออกไปแค่หนึ่งแล้วนะ ไม่หลับไม่นอนนะคะ แต่ชากับพลอยไม่หลับไม่นอนด้วยนะ มามิวขึ้นมา มิว หนูขึ้นมาเลย มีแต่ที่นอนมิวน่าเต็มไปหมดเลยอะไรกันนะขนาดที่นอนเยอะแยะมาก คนซื้อก็ขยันซื้อซื้ออะไรกันนะกันนะ มาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ข้าม ไม่สน มิว ขึ้นมาเลย จะออกข้างนอกนะคะ ไปนอนในครัวนะคะแล้วให้เรานั่งเฝ้าเขานะคะ ขอจบคลิปจบแล้วเพียงเท่านี้นะคะ ช่วยดูคลิปให้ยบด้วยเด้อนิดหน่อยก็เอาเนาะ ง่วงนอนนะทุกท่านเนาะ ไม่หลับไม่นอนนะ